หายสงสัยทั้งประเทศเรื่องดีเจแมนหลังใบเตยได้ประกันตัวชั่วคราวคำพูดดีเจแมนเคลียร์ข้อสงสัย จากประเด็นในวันนี้ 15 พฤศจิกายน 66 ทางด้านนักร้องสาวใบเตยสุธีวรรณกุญชร ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหลังเป็นจำเลยที่ 3 คดีแชร์ Forex 3D โดยมีเงื่อนไขอยู่ที่วางวงเงินหลักทรัพย์ เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้าน ติดกำไล EM และห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และรายงานตัวตามที่ศาลนัด นอกจากนี้หลายคนก็ต่างสงสัยกันว่าดีเจแมนพัฒนพลมินทคินอยู่ไหนหรอ ทำไมไม่ได้ยื่นประกันตัวพร้อมกัน ซึ่งมีการรอดูท่าทีคดีสาวใบเตยก่อน หากมีทิศทางที่ดีก็จะขอดำเนินการต่อทันที นอกจากนี้ทางด้านลูกน้องชายใบเตยได้เผยว่าพี่แมนจะบอกเสมอให้ประกันตัวพี่ใบเตยไปก่อนเลย และถ้าพี่ใบเตยออกมาก็จะหาทางช่วยเหลือต่อไป ก่อนหน้านี้ลูกก็มีแฟนมาช่วย แต่ตอนนี้ พอพูดถึงตอนนี้ลุกก็หยุดพูดแล้วก็กลั้นสะอื้นและจะได้ช่วยพี่แมนออกมาด้วย ด้านนายอมรกุศลทนายความกล่าวว่าเคสดีเจแมนยังต้องรอขั้นตอนต่อไปและจะเดินหน้าขอประกันตัวเช่นกัน แต่จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนยังตอบไม่ได้